สวัสดีครับ Shi BangBang Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำการตรวจสิทธิ์ผู้ที่ได้รับการเยียวยานะครับ ของนายจ้างและผู้ประกันตนนะครับ การตรวจสิทธิ์ก็จะมีมาตรานะครับ มาตรา 33 นะครับ แล้วก็การตรวจสิทธิ์โครงการเยียวยาของนายจ้างนะครับ แล้วก็จะมีมาตรา 39 และ 40 ด้วยนะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับ จะได้เข้าไปเช็คกันง่ายๆนะครับ ของผมเนี่ยเป็นมาตรา 33 นะครับ เราจะเข้าไปนะครับ ทุกมาตรานะครับเช็คเหมือนกันนะครับ โดยใช้หมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักของเรานะครับ แล้วก็ให้กรอกหมายเลขตามภาพที่เห็นนะครับ พอกรอกเสร็จนะครับก็จะมีปุ่มสีเขียว 2 ปุ่มนะครับ ก็คือตรวจสอบสิทธิ์รอบ 1 แล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์รอบ 2 นะครับ รอบ 1 ผมได้เงินไปแล้วนะครับ เรามาตรวจรอบ 2 กันนะครับ กดที่ปุ่มเขียวรอบ 2 นะครับ ระบบก็จะบอกว่าหมายเลขบัตรประชาชนนี้นะครับ ได้รับสิทธิ์โอนเงินวันที่ 28 กันยานะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับของผมมาตรา 33 แสดงว่าผมได้เงินวันที่ 28 กันยานะครับ ส่วนของใครประกันตนในมาตราไหนนะครับ เข้าไปหน้าแรกแล้วก็กดแล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ